คร <laughs> <c oughs> บเซ็ตครบเซ็ตพอดีที่ไปส่งน้ำเจวทุกคนไปล่อส่งน้ำเจวเพราะว่าอันอยู่ร้องสันคนไข้หล่ไล,ะละ่สบายดีตอนเช้าเด้อกินข้าวเช้าแล้ว่ะคะกันไปเที่ยวบเู้าเลยเติมสวยเลยเนี่ยสิบเอ็ดโมงละแล้วก็แม่จันที่ไปนําไปซื้อเครื่องยูตราดได้แล้วก็เอาเครื่องไปลงเด้เบิ่งซื้ออันแม่จันเบื้องอันเครื่องแอร์น้อยพอดีอเพื่อนเอาให้คณะเพื่อนเอาให้ตอนนี้ได้เนาะแต่คันถ้าว่าไปซื้อเอาฮัลเลอ ท่านซื้อไก่ชิเกิดผุ้ใหญ่จังซื้อแต่ว่าตอนนี้ท่านโบฟ้าวซืออ้อยังยังน้อยอยู่นกระโบได้ปะบ,บ่เขินยากวะจักเขินขันล้ำเขินเขินถือว่าสันซื้อเครื่องให้แล้วถือมมแมบบ่แบบว่าแบบว่ายังโบเกิดสี่ขนาแล้วถือแต่คันท่าโบเกิดแลว้วมาซื้อให้กับโบบินเดืเ้อเพิ่อมาสันดีซื้อให้คนจับให้เอาไปรถที่เอาแต่ว่าอันเครื่องอันนี้ฮะเป็นเครื่องนะโมถจะใส่รถมายัางไเรเอาลงปว่นี้นะ บซื้อละทงตีนทงมือไล่ละได้แล้วมีตั้งแต่อันทงตีนทงมือบบซื้อละเพราะว่าไส้เกินซองเดือนซำเดือนกับเดททิมอบไบได้สอะรยอเบืสต้อยบเยวไม่มีโซงอ่ะนะฮักนะฮักอหอบ่าห็ซงเป็นโซงแต่แหไนุ่งกะเดือเนาะนนยเนาะนุ่งเลยเนาะกะนุ่งได้เนาะน้อยเฮโนยวะ ทุกคนเดี๋ยวฮอร์เอาเจวไปตลาดเนาะทุกคนเนาะอันล่องซานกับมวกอันนี้อันล่องซานกับบ้านน้องอู้นี่ห่างกันประมาณสี่กิโลเดอ้อทุกคนเดอ้อมื้อนี้กเาเฮอก์สิพากันไปส่งเครื่องอยูตลาดเนาะทุกคนเนาะมีเพื่อนรั่งอยู่เพื่อนรั่งเอาไปขายโต้ออยู่ละกะบางคนก็รั่งตุกหน,นึ่งสองตุกสามตุ๊กออนไหนซีฮะนะเดี๋ยวน้องอู้ซีเอาไปเลาะส่งเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้มาเลาะทรงน้ำเจวเนาะโอ้อยพี่ก็มีคนสั่งเลยทุกคนเด้อเริ่มมีคนหู้จักหลายได้น้ำจันทร์เนาะอุคามพิษน,นะนะยูทูปมาจักปีละปีสางปีอ่สามปีะมปอะไก่ตี่ประมาณสี่ปีอุคำเฮ็ดน,นะนะเพิษยูทูปมาสี่ปีบุกคนหูจักเฮ็ดน้ำแจวมานะสองเดือนคนหูจักเต็มเออคำไป็น้ำแเจว ูุขามพน้ำเจลสองเดือนมีคนหู้จับกอไหลายคนแบนอูลองซานมันเด่นวันน่ะนะคำว่าลองซานนําเหนเด้เนาะมันให้ยกระเริ่มแบบค่อนข้างแบบสร้างวัซินซ่าง,งไปซีมน้ำเจวแบบอูลองซานมาขายย่อยอย่างนี้เนาะทุกคนคนสร้างขวดเดียวกะมีโอกาสกะเอามาให้เนาะทุกคนเนาะนี่ยิ้มเปย์ <c oughs> ก็สั่งนี่แกเอาอะไรเอานะเอาเอาเออาาย่งมาเอามารวมกันอะไปเนี่ก็ได้แยกมันนี่เอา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 อยู่เนาะอันนี้กระเป๋าอันแม่คุณฝากมาให้แต่ประเทศนะใช้เลยซาเช็กเกียเช็คโกสโลเกียคนเราเงินใส่ตัวกระเป๋าตัวเก่าเงินย่อเงินย่อที่ ไปใจป่ะนี่ไปตลาดัหม่บะนี่แ้วกลับไปไฮไอันะอมเมยเพราะอเมยกรซังฮัอเมย์ฮันเมยเราเราไปยุ่เมย์ฮันเมย์รเ,มรเราหารอมยเราบอกว่ายุฮัเมย์เราด้อว่สิพอว่หเหอเม่น่เะเออมย์ไอมีบนหาบนเทิงพ่ะโ,โอโไอมีมองคาอ,อ,อ,นะอิาเปียตลอดนะอินตลอดยู่่ะเอาบอกว่าตลาดดี้ตลาดแต่ว่าเราง่ายฮด สองันา at, ่านอไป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 ไมาตลาดนี <as a meeting> ้ใ <aesthetic> ด้ท <vine> ุกคนรวยน้ำมดาได้นี่ไหลได้ไอมเนาะ ไหนจะย่อยม้วนบ่เออกับม้วนอะไรยยม,ะ <c oughs> มีคนซื้อมากหลายอันนี้กะเอาไว<า>้น้ำผ่อยซะเนาะฮะคุณนะบอเพิ่นกะเพิ่นกะญาติทดลองค่ะนะเฮากะทดลองเฮากะเอามาทดลองน,นะแม่เนาะไปเดี๋ยวไปส่งฮานเอเมย์อีกก่อนาซืเอ่ออเดี๋ยวไปไว้ฮานเอไข่อีกเคยบอกแล้วดีที่เขาเอามาเม็ดเนาะทีแรกเขาว่าจิบบเอามาเม็ดนี่แต่ว่าเอน้าคุยจิปลิตมาหลายๆเว่ง ผลิตพันหนึ่งคือพุยร้อยปัญญ์พอจอยใส่กระบะรถไปขายลอยหนึ่งอ้ยคุณนีเรื่องนะวะพันหนึ่งเลยนะใส่กระบะรถคว้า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 หเอ็มี่ออกซาเกินไปเอาคอยคิดว่าเจังหูเนาะต้องได้ถอยก่อนเรนขึ้นไปเลยนี่ควอดเลยมันซันนะต้องยู่นี่อีกประมาณต้องต้องยู่ตลอดแล้วไปมาตลอดนี่ต้องประมาณอีกแค่ปีพุณเหนื่อยจากคอยซีโฮแบบฮานพุ้นันหันพุณนี่ คือว่าเลยเนาะขนาดเขาออยู่นี่ขนเขาก็ยังบุู้แจักเพลยไ์ไลน์ได้ไหมเนาะปลาเราส่งน้ำแจ่วอีกวันนี้ไข่ย่อยไข่ส่งเอาไว้ต้องคอยวะปลามันไปยังค่อยดิฮ <laughs> ะแล้วก็เขาก็ไปเข้าไปตลาดเก้าเดยเออ,อนเอน,นี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยฮานี่ฮานี่ฮานี่มันอะไรฮานี่ฮานี่มันอาหารเมลีสองเออเมลีสองนี่เราอาจากตุกเราอาตุกเดียวอ๋อเนาะไอ้นี่สิบเหลืออยู่วะบ่เหลือเฮ็ดไหมเนาะเว้บ่เหลือก็เฮ็ดไหมไอ้ สาส้งไน,นึ่นหลังรถมาขายสองนี่พุ่นไปตลาดเมื่อกี้มืดเลยแกดนหนึ่งอันนี้เป็นน,นะนะแกดต่อไปไอันนึงนี่บ่ะเอาขออยู่รถถาเด้ออันนี้มา้านเวลีสองขจรมาลองซิมที่บอกเนาะทุกคนเดีมาลองซิมอึ้อ มาบะเกล่ามดเรือซ้ำนี้แหละเรือซ้ำนี้ตุกน้อยก็เรือเอ้าใส่ตันอ้าวแม่ขับไปเอออัันน้นแม่นเขาเอาส่วนที่เหลือเขาเซอรติ๊กเกอร์ใส่ผมอาอามีอยู่อยู่เบี้ยงลหมดเออเดี๋ยวก่อนนั้นได้เดี๋ยวกับส่งมาเออพอส่งมานี่ทุกคนเรือซ้ำนี้แหละทุกน้อยก็เรือซ้ำนี้แหละไปอ่าไปเอาลงห้านอยู่ร้องสารเนะเาะเพราะว่า กระเจ้าขขยเงย่อยเ่ิงส่งอันเดียนะแต่ว่าแล้วก็หานห้านซีนหมูห้่นเดียวทุกคนเหลือซ้ำนี้แหละทุกคนเหลือซ้ำนี่แหละทุกไ่ก็เหลือซ้ำนี่ตุกทุกไงก็เหลือซันี้ตุกเปิดจากตุกนับมึงตัวนี้ซ0บาหลวยนีอันนี้ัยนิวออกลนี่เกาอองสม่ห้าหกเจ็ดสิบแปดเก้าสิบอสสากีเด้อ าตัวเสาซี่ดีสิว่าไปมืดไปหลายเติบนเลยเพราะว่าตัวน้อยเหลือเกาตัวใหญ่เหลือเสาซีเพราะว่าไอ้นี่ใชเอาไปซิปกล้องเพราะว่าตัวน้อยนี่มันมีจากว่าสามสิบปลายสี่สิบคุ้ไอโนอูเนาะเอ้ยกายสี่สิบนะว้าวอันนี้น้ำเงินน้ำเงินมันเป็นร้อยปลายตุกคู้ได้หนมิจันมือนี่นี่นะเอาต้นวัวต้องไปละจีนนะมาเทียมมานาที่จำเจ้าซะเอาด้วยน้ำเงินน เบาซสำําแหน่งปน้มวรต่าตํแหน่งตหน่งห้ได้แต่เงินมันได้น้อยตํแหน่งนี่ัวานะยัเป็นซีโอก็เชียวไอ้ซีโอก็ไรรเงินมันโบได้ยมองดูขายได้เงินเท่าเดิมนี่นะชี้ได้ทืนได้กำไรอยู่ว่ะทืนนี่ก็แบบสูงๆไงยคว่าชี้ได้ทื่นบแบบว่าเป็นนี่เป็นการแบบวาไดโยซ ผู้สาวผ่านก็น่าเอาวะบอแม่ท่าคิดว่านับเงินอปลามนาได้ะันเงินว่เคยมีเงินไล่โลภะพระโลภะพระนับเงินแไปลงแม่เดียวสองสามสี่ห้างกประาณสามนอมานี้ เจ็ดแปดเก้าสองสี่สี่หกแปดสิบหนึ่งสองสี่หกใครอยากเป็นตัวแทนอยู่ในประเทศเรารเหรืออยู่ในประเทศไทยสามารถทักได้เด้ออันนี้เป,นเป็นตัวแทนใครได้เลยเนาะ อย่าลืมว่าโไอไข่ขยังพันได้เงินเลยเออยอีกเนาะเดี๋ยวจดไว้ปะเดี๋ยวลืมได้จดไว้กรดีดิที่รงส้ไไข่ได้กัจดไว้ได้กระดีจดไปหมดฮะอยากให้จดเสี้ยนอ่ะข่วอยากให้จดเสรัวส e ับ่ะเรียกอะไรเป็นปึ oh. ้ม okay, okay, okay. ่าเอเช็ดปึ so er. really ้ก่อนปึ้มเป็นกยกรสุดท้ายกัทิ้์เจียอะไรกับบัวไเลยย่ออะไรปนาหนานักสื่อเงี้ยผม โ,โอ้ยเนาะโอ้ยโอ้ยโตกระเจ้าวามาบนแม่ให้เด้อมาซิเจ้ามาบนแม่ให้เด้อโตกันเก่ามาโล้วนี่นะต้องใช้เนี่ยน้ำเซรามันกราฟเลี้ยงเหมือนกับจกเข่าบ่อทีน้จะไปเข้าบัญชีไว้เอ้าเซรามันรถกราฟเลี้ยงเมอนกันเนยโอ้ยบ่อบ่อบอเินเลยเซรามันรถเยอะ ิบแท้เลอูสามสี่ายกเพลเนี่ยเก้าสิบอัน0ับสองพันสองสี่สองห้าห้าร้อยห้าร้อยมนไ่สอ๋อดก็ห้าร้อยกับฮเละกหู้เข้าใจว่าหารอยมันมได้ใสเพื่อนน้ำค่อยเดีใขายตะกี้เดียมีหารอยด้งเลยมาขายคือว่าขายเล็กขวดนะจ่ายเงินเลยดีเอาเงิจ่ายจ่ายห้ารอย ซื้อเครื่องยู่อ่ะสู้เขีมันมักมีฮาโอยไั่ดิเจ้ากระตินี่ไปซื้อเครื่องูเจ้าก็ะไดเนาะซ่เทียวว่าว่าโซ่เขาบีว่าเจ้าหันมาเจ้าเสียเงินไปทอนใบหรือเจ้าไปสู้เขาบีเนี่ยเอาก็เดี๋ยวบุมีเงินจ่ายซื้อกาแฟพอดิเงินกล้องค่ะเด็กไปรัดค่อยชิทอนค่อยชิบุใจเอออันนี้แหละค่อยเจ้าไปใส่บันซีไว้เพื่อนนี่นะเอามานี่อค่อยแม้นเดี๋ยวค่อยชิโอนเข้าบันซีให้บอข้อยชิบุแล้วไปใส่เอง ใส่เองเขาธนาคารเองได้ชิวเห้ีลยวลาบบมักได้ยังักเข้าไปธนาคารพ่อแล้วบันจีนึ่งตังหากเนาะมันหลายบันจีเนาะได้นี่แหละทุกคนไปขายเครื่องมากอะซีได้ประมาณนี้แหละแต่ว่าอันนี้ฮันคิดว่าน่าจะมันก็ได้มันก็ได้กําไรอยู่เพราะว่าต้นทุนที่เขาจ่ายไปเขาก็ได้มาละเดได้กำไรอยู่ได้เงินล้านหรือกมอกี้ตัวน่ะ ที่หอรบริณบาตตัววันตัวร้านเขาเด็กกว่ตัวร้านหนึ่งแสนปร้านหนึ่งแสนปายเป็นเงิน,งน,ปเ,นเป็นเงินไทยเพราะสองพันบาทสันติวันนี้โอ้ไม่ใครเงินบักใหญ่ปลานี่นะเบิ้งไหมเดี๋ยวเอเบิ้งเด้อบูนะเงินบัก่ปลานี่นะเป็นเงินไทยเพราะสองพันบาทนะโอ้ยโอ้ยบริษ้เพราะสองพันบาทได้มีค้าน้ดาเจลนี่นะทุกคนแต่ว่ากระยาแหละเก็บเลกผสมน้อยเนาะเก็บเล็กผสมน้อยนะ <laughs> อันไปขายหั่นเฮาไปขายในราคาส่งให้เพิ่นแล้วเพิ่นขายในราคาย่อยที่เฮาขายปกติขนาดแต่ว่าเพิ่นก็ยังบุมั่นใจเจ้าเฮาเชื่อว่ายังซีได้ขายบอหรือว่ายังซี่โบได้ขายขนาดแล้วก็เลยว่าเพิ่นก็ลองเอาไปก้อนน่ะไหมเนาะบางคนก็เอาห้าเอาอะไรเขากบบเนเดี๋ยวน่าลอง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 เอาไปก้อนแต่ว่าเขาก็อู้กับทโพสที่โพสอยู่ในเฟซบุ๊กช่วยว่าเออไปฝากขายห้านี่ยห้านี่ยห้านี่เด้ออันเดียดซี่นะ ส่วนซินฮันซินหมูฮันเมื่อกี้เพิ่นบอกให้น้องอูส่งรายละเอียดให้ยูเพิ่นว่านะเพราะว่าเฮากะซิขายเดียแล้ค่ะส่งให้เพิ่อนเนาะทุกคนเนาะไผ่สะดวกมองไดก้กะไปเอามองฮันยูลองซานนะมีทางตลาดเก่าแล้วกัตลาดใหม่แล้วก็ไปฟางฮันไอ้าขาไข่แดงกะลองเบิ้องเนาะทุกคนเนาะว่าว่าซีว่าซีเป็นอะนไดแต่แว่าเมื่อน,นี้มีอ้ยอ้น้องอูกะสั่งสิี่าไปกินยูห้้งการสิบตุ๊กติบตุ๊กตัวนี้ส <10 S 2> ิี่าไปกินยูเ้้งการส,สิบตุ๊ก ค่ะถ้าว่าผู้ใดอยู่ประเทศไทยนะทุกคนยังแบบว่าอยากสร้างนะสร้างได้ทุกมือเด้อเพราะว่าเขามีอ่าคนจะส่งให้อยู่คุณเนาะทุกคนเนาะถึงว่าโตอู้จะรูราแต่ว่าอูก็สามารถส่งให้ได้เนาะขอแค่แบบส่งที้ยู่มาแลวก็ออเดอร์มาเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวอูส่งรายละเอียดในเพื่อนล้วเพื่อนจัดส่งให้ทุกอย่างเนาะลองสานกับฮอนด้วยตอนซวยนะกลางคืนเมื่อคืนเขาบอกเย็นเย็นมาตอนซวยแล้วฮอนดอ่เด้ตวเเดือดร้อนนี่ เอาวันที่หนึ่งได้สองกันจางว่าไปเที่ยนทีนท่ซามมี่เด๋อวกานนรงนี้เนี่ยมาเก็นบ,นบ,บนอหลังบ้านเมื่อแรงพอดีที่ไปส่งเจี๊ยบอีกสาวตุกหมดลาบบบบค่ายละ่ะตุกงหญยยัมง,ง,ม,ง,งนนมีอันเอฟซีซื้อฝา,าอนอนนอกน้องตุกตาอู้ยังพอได้เอาไปส่งน้องกว่านี้เมื่อแรงก่อนเพราะมันเหาะเสาหอนก่อนหอนเฮงหด อันนี้ชีเฮ็ดอันนั้นได้นน่ปีนี้ซักเขาเสอร์ดได้หนีถ้าฝนมาก่อนเหี่ยวไงแม่เหี่ยวขนาดเนาะไปห้าเนาะแค่น้ำสา่นคือชีได้สกูณสปีดไปห้าเนาะ ี่ยวเดี๋ยวมันจักเห lives, ี fox, ่ยวเลยนึงเพราะแดดมันทึกไลยขันฝ้นทึกตลอดน่ะไข่อาไมเนาะมึงจากจานหอมไปจี๊ขุดปูมังนาวไว้ทุกคน ก้นใหม่แหงๆพุรลนะเนี่ยนอเหี้ยนี่แม่นอเหี้ยนอมันเหี้ยนี่นะฟ้างามเห้ยวพ่อแกงอยู่วะนนี่ ออคันซองนี้มาเซอร์เนาะหช่อ,อป,ป้าตะกี้จื้ว่าเป็นแต่หาให้ตะกี้กับฮอนอันนี้่เนะะาะอนมันจำเป็นฮาเฮ็ดเ่นแันมีนระเบียกันเ,เ,มมเูอบันเน่ยตะกี้แค่เดียว,ว่าเฮ็ดใดเนาะ ถูกเนาะเดี๋ยวนี้เฮ็ดบ่ได้แล้วหอ,อนเฮงปาน,นี่ได้ไหม,มน้อยๆน้อยนอยนง่ายกับโบค่อยมียะเนาะ กายบาลอุดแต่ว่าตอนซวยสิมันสิฮอนแต่ว่าตอนแรงเม,มันบอลบอลบอลไ้ขันตอนขันตอนแรงฮ้อนนี่ยูบบได้ต้องไดติดแอร์แต่ว่าเฮือนอู้ยังพันมีแอร์ไดแต่ว่ากะวาสิติดอยู่เพราะว่ายามฮ้อนเพื่อแบบมีแค่ไปไทยมาเนาะบางเทือกแคบเพิ่นมาเพื่อนโบลึงยู่ธรรมซาดไปมีไ่นไหมเนาะมันชิฮอนแหงมันจิยูบบได ไม่อยากจะต้องได้กินดีเหรเนี่ยเต็มมาเลย ตัวสีดเดอ้อเป็นนางป่อ,อยม,อมันแมน่มันจีออกไล่ยอยู่แม่โอ้จักจันหองติววๆิวๆิวิ น้อน,นี่กินไดมาได้เนี่ มันก็บบเหี้ยว เฮ็ดเวียกได้แล้วเดี๋ยววะคือแม่ว่าตะกี้ทุกบบเฮ็ดกับโบได้ตะกี้นี่เฮ็ดเวียกแท้ก่ออู้ก็ไปเฮ็ดนต่แม่ไปเฮ็ดแท้เฮ็ดว่าแค่ก่อแห่งน่อยฮอนเฮาบบเฮ็ดกันี่เขาก็เฮ็ดอืมเล่นเฮ็ดกับเฮาเวลาเฮาตะกี้ฮอนเราโบเฮ็ดบบได้อืม ตะกี้ก็ยังนุ่มยังน้อยแดกก็มีแหงไงนะแม่เนาะอ,อ้เทาเราปบดดิเห็ดยากแม่นอนละอู้ขันฝนตกนตอวแหงหอืาดอะวรบบางฝนโปดดตกนี่มันก็ออกแห่ออกว้าจนมึงมองออก มดเลยลุกๆมาเรบ่อยลกอันบนลกไปเซลาฮากันไปนั่งปอกอีกองหุมมาอยัน ไปนั่งพอหอก็อยากกินน้ำโอ้้องสารหอน <g ül> ถึงน้อยเด๋อวแห้งชีวียกไล่อะนี่เดี๋ยวหอนยามซักเขา้าส่วนกุกกีกมาซักสวยมีอะไรออกได้ด้สยกกะต่ายมั้งไง ักเนะบรรยญญากาศบ้านน้องอูก็ประมาณนี้แหละทุกคนนาอันนาฮอนเดียเดี๋ยวฝนมาตลอดนี่ก็อยู่ได้นหหน่ม่เนาะอันนี้จะผ่านข้ามาอนนีพ่ออยู่ฮัเบึงนอกระดาวอ่ะไอ้เบิ้งบ่ Ah años, e ีดอ้อยแง่เติตัดได้ยืดได้น่อยแง่นี่ตรงในหดน้ำอันนี้แมงแขงอันนี้กินได้บ่ นอที่ได้มาคือที่ผพ่อแข่งเหรอทุกคนหมูซึ้งเอามาแข่งแข่งแล้ไหมเนาะฝนมันบูดฮึกนะคณะฟุนตกลงมาแบบสี่ห้ามือฝนตกคืนนึงสี่ห้ามือฝนตกคืนนึงเลยมันงามเนาะอ้อนเนาะแต่อันนี้ฝนมันบตกลงมาโบยตกจากมือละแม่ตกเตะมือเด็กเ่บุญบาลละจากมือนื้อก้อนปีใหม่เอะนี่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวจากน้อยเธอมัน เม่ันแดดโมพมก่อนชิเข้าไปให้ทุกตาแล้กก็เชเอาวเจียวไปให้เจียวไปให้อันเข้ายู่อันนยู่อันนั้นเนาะยู่อันฮันขายซีนขายซีนทุกคนเพราะว่าเขาจะอ่านขายซีนอยู่ฮันเนาะลองเบื้องทุกคนว่าชีาเป็นอะไรเนาะเพราะว่าเอาให้คนยุ่ร้องซานขายแล้วกัเขาก็บ่ะจำเป็นต้องมาซื้อน้ำอู้แบบนี้ขนาะไปซื้อน้ำคนสะดวกยุ่งใส่ก็ซื้อยุ่งฮันก็ได้สิ่ะเนาะอ่ะลองท้าเบื้องน้ำกันเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อฮอนเทง ไปชิดเดียกับบุรีห้อนเองแต่ชิลที่คาดอันเด็กก็แห้งเวิร์ดเนาะน้ำก็มาอยู่่ะน้ำนี่